นี่คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับคุณผู้ชม น้ำหนักเพียง ห้าจุดศูนย์หก กิโลกรัมเท่านั้น Form Factor ของเขาค่อนข้างที่จะเล็กมาก และตัวนี้ครับ โดดเด่นในเรื่องของการออกแบบให้เราอัปเกรดภายในได้อย่างง่ายดาย โดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งเครื่องมือครับ เพราะว่านี่คือ ASUS ExpertCenter ในรุ่นใหม่ล่าสุดครับ กับซีรีส์ P ห้าร้อย SV วันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน พร้อมบอกเล่าเรื่องราวของ P ห้าร้อย SV ตัวนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไร ผมต้องย้อนกลับไปอย่างนี้คุณผู้ชม นานแล้วที่ไม่ได้เล่นเครื่อง พี ซี นะครับ ปกติพวกเครื่อง พี ซี ที่ผมคุ้นเคยนะ ก็จะเป็นพวกเครื่องแบบ all in one มากกว่า พอได้สัมผัสเครื่องนี้นะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้มันทำให้ผมเหมือนนั่ง time machine กลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมัยนั้นผมทำงานเป็น Customer Support ที่ดูแลลูกค้าเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ของแบรนด์หนึ่งนะครับ จนทำให้ผมรู้ว่าเกรดของคอมพิวเตอร์ที่เขาดีไซน์ออกมาแล้วก็มาจำหน่ายเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่ม Consumer Consumer คือพวกเราทั่วๆไปครับ ใช้งานตามบ้าน ตัวเนี้ยเขาจะจัดอยู่ในเกรดของ Consumer ราคาเข้าถึงก็จะง่ายนะฮะ ดีไซน์มีความสวยงามแฟนซีอ่ะมีความหลากหลาย ส่วนกลุ่มที่สองครับจะเป็นกลุ่มของ Commercial Small Medium Business หรือว่า เอส เอ็ม บี ครับ พวกธุรกิจเล็กๆอ่ะอย่างผมเนี่ยจัดว่าอาจจะเป็น เอส เอ็ม บี ละผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นทางฝั่งของออฟฟิศนะฮะที่เป็นออฟฟิศใหญ่ๆ มีสมาชิกอยู่ในบริษัทอยู่ในองค์กร หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย คน จริงๆก็สามารถใช้อยู่ในเกรดนี้ได้ เขาจะเรียกว่า Commercial Grade แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Enterprise Grade ครับ Enterprise Grade เขาจะพูดถึงเรื่องของพวกเครื่องเซิร์ฟเวอร์ พวกเครื่อง เอ็น เอส พวกเครื่องการเก็บฐานข้อมูลต่างๆ พวกระบบเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เป็น สาม เกรดแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ของ ASUS ในรุ่น P ห้าร้อย SV ตัวนี้ เขาจะจัดอยู่ในกลุ่มของ Commercial Grade คือจะเอาไว้ใช้สำหรับองค์กร ดังนั้นจึงนำมาสู่ของเรื่องของการดีไซน์เครื่องนี้ ถามว่าทำไม Tower ที่ใส่ของเขา หรือว่าหลายๆคนที่อาจจะพูดถึงว่าเคสทำไมมันเล็กจัง เคสทำไมมันไม่ใหญ่กว่านี้ ทำไมมันดูแบบเรียบๆอะไรแบบนี้ แล้วเขาดีไซน์ออกมาให้มันค่อนข้างที่จะเล็กมาก เหตุผลของการดีไซน์เรื่องแรกก่อนนะ ผมเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย คือเพราะว่าในออฟฟิศเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นการนั่งทำงานอยู่ด้วยกันหลากหลายคนเนาะเขาก็จะนั่งด้วยกันอย่างเช่นโต๊ะหนึ่งอาจจะมี หก คนที่แบบนั่งเรียงๆกัน ดังนั้นพื้นที่มันจะค่อนข้างจำกัด ถ้าหากว่าเคส ซี พี ยู ที่ใหญ่เกินไปก็จะกินพื้นที่ ดังนั้น Commercial Grade หลายๆ อันเขาจึงพยายามลด Form Factor ของตัว body ตัวเนี้ยของตัวเคส ซี พี ยู เนี่ยที่พวกเราเรียกติดปากกันเนี่ยให้มันมีขนาดที่ compact ดังนั้น sizing ของ ASUS ExpertCenter P ห้าร้อย SV ตัวนี้คือเราจะเห็นขนาดที่มันค่อนข้างที่จะไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้สูงมากเลยนะ ต่ำกว่าตัวจอมอนิเตอร์ด้วยซ้ำแล้วที่สำคัญการออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการใช้งานโดยเฉพาะเรื่องการอัปเกรดของตัวเครื่องได้ค่อนข้างง่าย เดี๋ยวผมพาดูเครื่องตัวนี้ครับกับ P ห้าร้อย SV ตัวนี้พาดูก่อนนะ ข้างหน้าเป็นอย่างไร เขาดีไซน์ให้มีปุ่มกดอยู่บริเวณด้านหน้าตรงมุมบนตัวนี้ครับ มีสัญญาณไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างในนะ เพื่อที่จะแสดงว่าเวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานั้น ก็จะเป็นสัญลักษณ์ส่วนนี้นะครับ หน้ากากตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องที่อากาศสามารถไหลผ่านเข้าไปได้นะฮะ แล้วก็จะมีพอร์ตครับ เป็นพอร์ต สามจุดห้า นะฮะ เอาไว้เชื่อมต่อสายหูฟังนะฮะ ถ้าหากว่าเรานั่งทำงานอยู่อยากจะใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่หูฟังได้เลยที่บริเวณตรงนี้ง่ายๆ ไม่ต้องอ้อมไปด้านหลัง และจะมีพอร์ต Type A ครับ อีก สอง อัน ซึ่งเป็น Super Speed นะครับ ตรงนี้ความเร็ว ห้า Gigabit per sec นะครับ แล้วก็ Type C ให้มาเช่นเดียวกัน ยู เอส บี C ตัวนี้ก็เผื่อจะเชื่อมต่อ Hard Disk Drive เอส เอส ดี พวกนี้ที่เป็นความเร็วสูงๆ เราสามารถเสียบผ่าน สอง ช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่อง เอส ดี Card Reader ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้เองคือเครื่องนี้สำหรับ P ห้าร้อย SV ซีรีส์นี้สามารถอัปเกรด ซี พี ยู ได้ เขาจะมีให้เลือกทั้ง Intel ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เจ็ด แต่ตัวเนี้ยเป็น Intel Core ไอ เจ็ด ที่ติดตั้งมาอยู่กับตัวเครื่องนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าเขาดีไซน์มาเพื่อให้การอัปเกรดตัวเครื่องการ maintenance ของตัวระบบได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องมีไขควง คุณก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็เข้าไป service ได้ เขาจะดีไซน์เป็นแบบนี้ครับ บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง เขาจะมีที่หมุนครับ คือมันก็สามารถที่จะใช้ตัวไขควงมาหมุนให้มันแน่นๆได้แหละ แต่เราก็สามารถที่จะทำให้มันล็อกอยู่ได้พอประมาณให้แน่นประมาณหนึ่งที่เราสามารถเอามือขันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเขาก็จะมีพอร์ตสำหรับการล็อกด้วยนะ ตรงเนี้ยจะเป็นพอร์ตสำหรับการล็อกเพื่อที่จะทำให้คอมไม่ถูกเคลื่อนย้ายนะครับ ป้องกันการโจรกรรม เพราะว่า Data ของเขาที่มีความสำคัญในองค์กรเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ในองค์กร ดังนั้นมีพอร์ตสำหรับการล็อกด้วย พอร์ตด้านหลังที่เขามีอีกก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ มีพอร์ต Display Port ให้นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อสัญญาณออกไปที่หน้าจอ โดยเขารองรับการเชื่อมต่อสัญญาณออกหน้าจอเนี่ยสูงสุดถึง สาม เลยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยที่เป็นการ์ดจอ on board ต่อได้เลย สอง จอ เดี๋ยวผมต่อให้ดู แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าการ์ดจอ on board อาจจะไม่เพียงพอสำหรับเรา เราอยากจะทำงานสายด้าน เอ ไอ ด้านกราฟิก ด้านตัดต่อ ด้าน ทรี ดี เขาจะมีช่อง พี ซี ไอ อี ครับ คุณสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ ซื้อการ์ดจอของ NVIDIA เข้ามาเสริมได้นะครับ ตัวนี้เองก็จะมีพอร์ต Type A อีกตั้ง สี่ พอร์ต มีพอร์ต Gigabit Ethernet ให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็จะมีพอร์ตพวกที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ที่เราเห็นพวกไมโครโฟน พวก Line in Line out มีให้อยู่บริเวณโซนนี้นะครับ และก็พอร์ต เอ ซี Power Cord จะอยู่มุมล่างขวาสุดนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องสำหรับการระบายอากาศนะ ตั้งแต่ช่วงด้านบนมาจนถึงโซนด้านล่างนะครับ โซนด้านบนนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของฮาร์ดดิสก์แล้วก็ ซี พี ยู เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ส่วนด้านล่างเป็น power supply อ่ะ ที่ผมบอกว่าเขาดีไซน์เพื่อให้คอมพิวเตอร์ตัวนี้สามารถแกะประกอบอัปเกรดได้อย่างง่ายดาย พอเราหมุนตรงนี้ออกเราดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เราจะสามารถเปิดแผ่นสีดำๆอย่างนี้ออกมาได้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นโลหะนะครับ แล้วก็จะเจาะรูตรงนี้ให้ระบายอากาศด้วยนะครับ อ่ะ คราวนี้ อยากจะให้ดูตรงนี้กันสักหน่อย สิ่งที่เราเห็นนะครับ มุมบนซ้ายสุดเลย นี่คือพัดลมระบายอากาศครับ แล้วก็สีที่เป็นทองแดงตรงนี้นะครับ ก็คือ heat pipe หรือว่าท่อระบายความร้อนที่จะดึงความร้อนจาก ซี พี ยู ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้กระจายออกไป แล้วก็จะมีฮาร์ดดิสก์ที่เป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ครับ ที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ตัวนี้เองฮาร์ดดิสก์ของเขานะ ที่ติดตั้งมาอยู่ในเครื่องนี้ ให้ความจุมาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ คุณสามารถอัปเกรดให้ได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์สำหรับ เอส เอส ดี แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะเพิ่มข้อมูลอีกนะครับ มันจะมีช่องสำหรับการใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเติม หรือช่องสำหรับการใส่ฮาร์ดดิสก์ทั้ง สามจุดห้า และ สองจุดห้า ได้ด้วย ดังนั้นฮาร์ดดิสก์ที่จะสามารถอัปเกรดได้ก็สูงสุดที่ สี่ เทราไบต์นะฮะ อ่ะ พอเราเปิดฝาออกมาอย่างนี้เราก็จะเห็นภายในเนาะว่าเป็นยังไง แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าบริเวณด้านข้างครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีสลักสี่สลักนะครับ คุณก็ดึงอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยปลดล็อกอย่างนี้ แล้วหน้ากากเขาจะถอดออกมาแบบนี้ได้ นี่เห็นไหม หน้ากากที่อยู่บริเวณด้านหน้าถอดออกมาได้ เราจะสามารถกดสลักตรงนี้ครับ ลงมาหนึ่งที และเราจะเปิดออกมาอย่างนี้ได้ เพื่อการอัปเกรดครับ การ maintenance แล้วก็อัปเกรด อย่างเช่น อัปเกรดฮาร์ดดิสก์ คุณจะเอาฮาร์ดดิสก์มาใส่ตรงนี้ได้ที่เป็น สามจุดห้า สองจุดห้า ใส่ตรงนี้ได้นะครับ หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่จะใช้บริเวณนี้ แล้วเราจะ access พวกพอร์ตข้อต่ออะไรต่างๆ ได้ง่ายๆ อยู่บริเวณโซนนี้นะครับ อ่ะ พอเรามาเห็นตรงนี้จะเห็น เมนบอร์ดของ ASUS ซึ่ง ASUS เขาคือผู้ผลิตเมนบอร์ดรายใหญ่ของโลก ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ที่ผมเล่นคอมพิวเตอร์แรกๆ สมัยมัธยม ซึ่งก็ย้อนกลับไป น่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วแหละ ตอนนั้นตอนที่เราซื้อคอมมาประกอบเอง เมนบอร์ดไม่กี่เจ้าที่เรานึกถึงอ่ะ หนึ่งในนั้นต้องมี ASUS อยู่ในนั้นนะครับ เมนบอร์ดของเขาดีไซน์ค่อนข้างที่จะ clean มากๆเลย แล้วก็ตัว capacitor ตรงนี้ดีไซน์ออกมาให้มีความแข็งแรงทนทานนะครับ มันเหนือกว่าที่อยู่ในพวกของโน้ตบุ๊ก แม้ว่าดีไซน์ของเมนบอร์ดเนี่ยจะคล้ายคลึงกับตัวโน้ตบุ๊ก คือต้องบอกว่าด้วยความที่เขาต้องการความ compact และต้องการการประหยัดไฟด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ซี พี ยู เองที่ใส่เข้าไปจึงเป็น ซี พี ยู ตระกูลที่ใช้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เพราะอะไรกินไฟน้อยประหยัดพลังงาน การประมวลผลก็ถือว่าไม่ได้ เป็นรองเลยนะครับ อาจจะไม่สู้แบบคอมประกอบใหญ่ๆจ๋าที่เป็นคุณจะ overclock เอาแบบ speed สูงๆ แต่ทำงานในลักษณะนี้จริงๆอ่ะแค่นี้มันก็แรงละ แล้วผลประโยชน์ที่เราได้ตามมาคือความร้อนในระบบน้อย การกินไฟน้อย ดังนั้น power supply ของเขาจึงให้ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ กำลังของไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ แต่ก็สามารถ max ได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กว่าวัตต์นะครับ ตรงนี้เองก็จะมีพวกช่องสำหรับการใส่ แรม ตัวนี้ให้ แรม มาด้วยนะครับ เป็น แรม ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะ เป็นขนาด สิบหก กิกะไบต์ แต่สามารถอัปเกรดสูงสุดได้ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ครับ นั่นหมายความว่าคุณใส่ แรม ที่เป็น SO-DIMM ตรงนี้นะฮะ สอง สล็อต หนึ่ง สล็อตเนี่ยสูงสุดได้ สามสิบสอง กิกะไบต์ แต่ตอนนี้เขาติดตั้งมา สิบหก คุณอยากจะเพิ่มนะฮะ คุณก็แกะออกแล้วก็เอามาใส่ได้เป็น หกสิบสี่ นอกจาก Gigabit Ethernet แล้วนะครับ ที่เสียบสายแลนเขายังมาพร้อมการ์ด Wi-Fi ด้วย Wi-Fi ตรงนี้เขาให้มาเป็น Wi-Fi หก ครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับ พี ซี ไอ อี ครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับ สามารถซื้อการ์ดจอมาเชื่อมต่อได้ หรือถ้าใครใช้พวก Serial Port ก็สามารถอัปเกรดผ่านพอร์ตนี้ได้ แล้วก็จะมีช่องนี้ครับสำหรับการใส่ เอส เอส ดี เผื่อที่จะเพิ่มความจุข้อมูลได้ เพราะหลังจากที่เขาติดตั้งอยู่ในข้างหลังของตัวนี้แล้วอ่ะ ถ้าหากว่าจะเพิ่มก็จะมาเพิ่มโซนนี้ก็ได้ หรือเอาง่ายๆ ถ้าหากว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับระบบภายใน คุณก็สามารถซื้อ external hard disk ที่เป็นตัว solid state มาใส่ก็ได้นะ ก็เอามาเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี ก็ได้เช่นเดียวกัน ความเร็วในการอ่านเขียนก็ได้ อันนี้เป็นระบบภายในที่ออกแบบให้ได้เห็นครับว่าการ maintenance มันจะยากง่ายขนาดไหน แล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนด้วย นั่นก็คือการทำงานของเขาที่จะเงียบครับ ระดับค่อนข้างน้อยมากเลยนะ อยู่ที่ สามสิบจุดแปด เดซิเบลเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ แทบไม่ได้ยินเลย มันเป็นเหมือนการที่เราเปิดโน้ตบุ๊กนั่นแหละ คือโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้พลังการประมวลผลที่แรง เราจะรู้สึกว่า เอ้ย มันเปิดพัดลมเผลอๆมันไม่ได้ทำงานเลย อันนี้ก็จะเป็นประมาณเดียวกันนะครับ จึงทำให้เมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของเครื่องที่เป็น พี ซี ขนาดใหญ่ ตัวนั้นค่อนข้างจะกินไฟเยอะ แล้วก็ความร้อนจะมีมากกว่า ทำให้ตัว พี ห้าร้อย เอส วี ตัวนี้เป็นอุปกรณ์หรือว่าคอมพิวเตอร์สำนักงานที่ค่อนข้างน่าใช้งานมากๆ อ่ะ เราเห็นกันไปแล้วนะครับ เรื่องของฮาร์ดแวร์ว่าตัวนี้เขาดีไซน์อย่างไร เดี๋ยวต่อไปพาไปดูการใช้งานของตัวนี้ทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เขาติดตั้งมาให้ด้วยว่ามีจุดเด่นอะไรอีกครับ คราวนี้มาเปิดใช้งานกันครับกับ พี ห้าร้อย เอส วี ASUS Expert Series ตัวนี้กดเปิดกันก่อน เดี๋ยวผมอยากจะฟังเสียงว่าเป็นยังไง เบามาก ผมได้ยินเสียงไฟจากตรงนั้นอะดังกว่าขนาดหูผมใกล้อยู่ตรงจุดนี้แล้วนะ โอเค นี่คือในเรื่องของความเงียบนะฮะที่ระดับ สามสิบจุดแปด เดซิเบล ถือว่าเงียบมากๆ แล้วก็แป๊บเดียวคือเปิดไวมากครับ แทบจะไม่เห็นหน้า Boost BIOS ที่แบบว่าจะต้องรอนานนั่นนู่นนี่เลย เข้ามาเร็วมากๆเลย เรื่องของซอฟต์แวร์ก่อนครับคุณผู้ชม เขามี Windows แท้มาให้ครับ เป็น Windows สิบเอ็ด ติดตั้งมาให้เลยนะ มีทั้งตัว Home แล้วก็ตัว Pro คือเลือกเอาได้ว่าเราใช้งานแบบไหน ถ้าหากว่าเราใช้ในองค์กรก็แนะนำว่าเป็นซีรีส์ที่เป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องที่เขาได้มาคือในเซตแรกอ่ะคือจะมีให้เฉพาะตัวเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวฝั่งของคีย์บอร์ดกับเมาส์ ซึ่งเป็นเมาส์แบบสาย ส่วนจอนะฮะ เราสามารถที่จะหาซื้อแยกก็ได้ แล้วแต่ว่าเราต้องการซีรีส์แบบไหน เราเลือกเลยว่าขนาดที่เราต้องการอะไซส์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมมีจออีกตัวหนึ่งมาให้ดู เพราะว่าจะทำการ demo ให้ดูว่าที่ผมเกริ่นไปว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพออกมาได้ถึง สอง จอ จริงๆ มากสุดถึง สาม จอ ถ้าหากว่าคุณต่อการ์ดจอเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็การ setup ตัวเครื่องอ่ะคุณจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นแบบแนวนอนแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าหากว่าพื้นที่ข้างๆมันจำกัด เราอยากจะได้พื้นที่สำหรับการใช้งาน สะดวกสะดวกและมีพื้นที่เหลืออ่ะเราก็ตั้งแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ดังนั้นบางคนอาจจะเห็นแบบออฟฟิศบางออฟฟิศอ่ะมีอะไรที่เป็นแบบดำๆตั้งเอาไว้ มันคือ ซี พี ยู ของเขานั่นแหละ มันเป็นชุดเคสของที่ติดตั้งตัวระบบที่อยู่ข้างในนะครับ หัวใจสำคัญของเขา แล้วก็เนี่ยมีตัวนี้เสริมด้วย เผื่อว่าถ้าหากว่าคุณคิดว่าพื้นที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เขายังไม่เพียงพอ หรือถ้าหากว่าอัปเกรดให้เป็นมากกว่านั้นน่ะยังไม่เพียงพอคุณก็สามารถใส่ external ได้ เขาก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับที่อยู่ด้านหน้าคุณก็สามารถเชื่อมต่อเข้าไปได้ อันนี้ก็เผื่อสำหรับการใช้งานสำหรับคนที่พื้นที่ไม่พอเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการ setup ของตัวเครื่อง แล้วเดี๋ยวอยากจะทำให้ดูพร้อมๆกันเลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับตัวนี้เองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อหน้าจอนอกให้เป็น สอง จอได้ จอแรกครับ จอ ASUS ของตัวนี้ผมต่อผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีพอร์ต Display Port ด้วยอีกอันนึงนะครับ เราก็จะสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลย เนี่ยผมก็จะเสียบอีกรูหนึ่งเข้าไปได้เลยปึ๊บ นี่จะดูซิว่าพลังการประมวลผลของตัวกราฟิกนะครับที่บอกว่าเป็น Intel ยู เอช ดี Graphic เนี่ยส่งสัญญาณภาพออกไปพร้อมกัน สอง จอแบบนี้ได้เลยนะครับ มันจะสะดวกสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ในการใช้งานอย่างเช่น ผมว่าพนักงานบัญชีหรือใครที่ต้องการทำงานเอกสาร แล้วอยากจะได้สเปซใหญ่ๆเนี่ยคุณใช้จอหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ลากไปวางตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วตัวความชัดเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดเลย เพราะว่าจอนี้เองครับเป็นจอแบบ โฟร์ เค นะครับ ซึ่งผม extend ภาพออกไปให้เห็น คือความคมชัดละเอียดเวลาที่เราจะดูเนื้อหาเนี่ยเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลย เดี๋ยวผมลองค้นไปที่ iMoD เชียวนี่นะ ลองดูซิให้ดูภาพเพราะว่าพวกเราถ่ายทำคลิปที่เป็น โฟร์ เค นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ ให้ดูภาพกันสักนิดนึง เปิดให้ดูนะครับ อันนี้ตั้งความละเอียดเป็น โฟร์ เค นี่นะครับ ส่วนเสียงนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีลำโพงมาในตัวให้ เราสามารถเชื่อมต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรใส่ก็ได้ หรือ extend ออกไปที่ตัวลำโพงภายนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูความละเอียดของหน้าจอว่าเป็นอย่างไรนะครับ ที่ตัวเนี้ยรองรับการส่งสัญญาณภาพออกไป คราวนี้ผมพามาดูสเปคอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ ในของ ASUS ตัวนี้ครับ เขาจะมีแอปพลิเคชัน ASUS ที่เป็น My ASUS อยู่ในนี้ด้วย ซึ่งถามว่าตัวนี้มันดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเอามาหน้าจอนี้ให้ดู ในแอปพลิเคชัน My ASUS ตรงนี้ที่เปิดขึ้นมา มันก็จะเป็นการบอกข้อมูลของคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ซี พี ยู load ตอนนี้เป็นยังไง ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ Memory ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Hard Disk ได C เท่าไหร่ ได D เท่าไหร่ พัดลมนะครับ หมุนความเร็วกี่รอบที่บอกตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมชอบคือ อ่า มีการบอก Serial Number บอก System Info ต่างๆ Product Registration แล้วก็มันจะมีตัวเมนูอันนี้ด้วยครับ ระบบ Diagnostic ตัวนี้ครับ ระบบ Diagnostic มันจะเป็นเหมือนการ check up ตรวจสอบสุขภาพร่างกายของตัวคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น เครื่องเกิด Error Blue Screen ขึ้น เครื่องช้าเป็นยังไง แล้วก็ Wi-Fi หรือว่า Connectivity เป็นยังไง อันเนี้ยสามารถเลือก check up ได้เลย ผมว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างดี คือมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วอยากจะรู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เขาจะมี Error ฟ้องขึ้นมา ถ้าหากว่าปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการตรวจเช็คแบบ System Update ของพวก Windows พวก BIOS ด้วย เพราะอย่างตัวนี้ครับของ ASUS เนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถอัปเดตตัว BIOS ได้ตลอดถึง ห้า ปีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เอาง่ายว่าถ้าหากว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา Patching เกี่ยวกับเรื่อง Security นะครับ ก็ถูกอัปเดตได้เลยนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ได้ อันนี้ไม่มีปัญหา แล้วก็จะมีเมนูการติดต่อ Customer Support ของทาง ASUS ด้วย ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เวลาที่เราซื้อเครื่องของ ASUS มาใช่ไหมครับ อย่างแรกเขาจะมาพร้อมการรับประกัน สาม ปี สาม ปีด้าน Hardware and Service นะ ที่เป็นแบบคอมพิวเตอร์ทั่วไปพัง การ์ดจอพัง คอมเปิดไม่ติด Power Supply พัง หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ basic พื้นฐานฮาร์ดแวร์พัง เขามีประกันให้ สาม ปี โดยการรับประกันของเขาอ่ะเป็นประกันที่ชื่อว่า เอ็น บี ดี หรือว่า Next Business Day หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าสมมุติวันนี้คอมผมมีปัญหา แล้วฮาร์ดดิสก์พังหรืออะไรก็ตามแต่ ผมโทรเข้าไป call center หรือ customer support เนี่ย ถ้าหากว่าคุณโทรไม่เกิน สี่โมงเย็นของวันนี้ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ อย่างเช่น กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานีนะครับ คุณจะสามารถได้รับบริการในวันถัดไป อันนี้เขาเรียกว่า next business day แต่ถ้าสมมุติว่าอาจจะอยู่จังหวัดอื่นเนี่ย อาจจะ หนึ่งถึงสอง วันราวๆนี้ นี่คือประกันที่เขามีไว้ให้ ถามว่ามันดียังไง มันดีตรงที่ถ้าหากว่าเครื่องนี้มันไม่สะดวกในการที่จะยกเครื่องสักเครื่องหนึ่งออกไปที่เข้าไปศูนย์บริการ ประกันพวกนี้มันจึงเป็นประกัน on-site service ที่ค่อนข้างดี เขาก็จะมาซ่อมให้ถึงที่เลยนะครับ อันนี้ถือว่าประหยัดเวลา สะดวกสำหรับผู้ประกอบการโดยเราไม่ต้องเสี่ยงกับการให้ใครแบกคอมของเราไปสักที่นึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามีข้อมูลที่จำเป็นนะครับก็ตัวนี้ครับ เอ็น บี ดี Next Business Day ที่เป็น On-Site Service ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี น่าจะเป็นตัวเลือกที่ทำให้ผู้ใช้งานระดับองค์กรเขาเลือกใช้แบบนี้ อันดับที่สองคือเขามีประกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับ ชื่อว่า ASUS Perfect Warranty ตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอุบัติเหตุ เผื่อน้ำหกใส่คีย์บอร์ดในอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับเคสอุบัติเหตุ อันนี้ก็ให้อีกหนึ่งปี และก็รองรับการอัปเดต BIOS ห้า ปีอย่างที่ผมบอกไป อันนี้คือเรื่องของการรับประกันเนาะที่จะทำให้เราได้อุ่นใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้อ่ะไหนๆก็มาดูตรงนี้แล้วเรามาดูกันสักหน่อยว่าตัวเครื่องที่เขาให้มาเนี่ยประสิทธิภาพเขาเป็นอย่างไรบ้าง เชื่อมต่อตัวนี้ให้ดูแล้วอ่ะผมพามาดูเรื่องของ Wi-Fi ก่อนละกัน Wi-Fi ตัวนี้อย่างที่บอกครับเขามีการ์ด Wi-Fi ติดตั้งมาในตัว ให้เป็น Wi-Fi หก มาก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ความเร็วสูงได้ ผมพาทุกคนไป Speed Test ดูว่าความเร็วเท่านี้มันเพียงพอสำหรับคุณไหมในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเน็ตของพวกเรา รวมๆกันอยู่ในออฟฟิศนี้ก็จะวิ่งประมาณสักสอง กิกะบิต per sec นะครับที่เราทำมา แล้วดูว่าตัวนี้เชื่อมต่อเข้ากับตัว Wi-Fi ที่อยู่ใกล้ๆเองนี่ครับ แล้วดูว่าเขาใช้งานได้เท่าไหร่ นี่ความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ระดับประมาณ สี่ร้อย ปลายๆนะครับ ก็จะใกล้ๆแตะ ห้าร้อย นี่ ห้าร้อย ละ ห้าร้อย เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้คือความเร็วสำหรับการดาวน์โหลดข้อมูล ซึ่งบอกเลยว่าเกินพอนะครับ ก็ถือว่าเกินพอสำหรับงานทั่วๆไปนะ การดาวน์โหลดการอัปโหลดเนี่ยก็จะอยู่ระดับ ห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วทีเดียว ส่วนการอัปโหลดนะครับก็จะอยู่ราวๆสักประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับในตัวความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วย แต่ถ้าหากว่าคุณอยากได้ความเร็วเต็มที่ก็มีพอร์ตกิกะบิตอีเทอร์เน็ตครับที่อยู่ด้านหลังสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน เรื่องของ เอส เอส ดี เป็นยังไงบ้างนะครับ เอส เอส ดี ที่เขาให้มาเดี๋ยวผมใช้แอปพลิเคชัน DiskSpd Test ในการทดสอบให้ดูว่า ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น เอส เอส ดี ตัวนี้ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ที่เขาติดตั้งมาให้ความเร็วในการอ่านเขียนเป็นเท่าไหร่นะครับ ในการเขียนนะครับจะอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยสิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ตัวนี้ครับการอ่านจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย เมกะไบต์ per sec เอาง่ายว่าไฟล์ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่สบายมาก สอง เค สบายมาก สี่ เค สบายมาก แปด เค สบาย แล้วก็ สิบสอง เค ยังได้เลยนะครับ ที่เป็น ProRes อะไรพวกนี้สรุปให้สั้นๆ ถ้าสมมติคุณเอาไปใช้งานเกี่ยวกับสายทางด้านการตัดต่อ การตัดต่อการทำคลิป โฟร์ เค อะไรเงี้ย รันได้ในตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันเพียงพออยู่แล้ว ที่เหลือคือเราก็ต้องรอดูว่าตัวฝั่งของกราฟิกเนี่ยมันจะหนักแค่ไหน เพราะว่าการ render การอะไรพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับทั้ง ซี พี ยู แล้วก็กราฟิกด้วย อันนั้นคือส่วนสำคัญ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าตัวการ์ดจอมันยังไม่พอคุณสามารถอัปเกรดได้ นี่ไงถึงเป็นที่มาที่ไปของรุ่นนี้ที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ส่วนพวก Windows อื่นๆนะครับ อย่างที่บอก Windows สิบเอ็ด แท้มีให้อัปเดตได้ตลอด ไม่ต้องกลัวครับว่าซื้อไปแล้วจะโดนใครมาตรวจสอบแล้วก็ใช้ Windows เถื่อนหรือเปล่า อันนี้ถือว่า เป็น pain point มาก ๆ นะ คือคุณผู้ชมผมต้องบอกอย่างนี้ว่า แม้กระทั่งผู้ใช้ในบ้านเองนะ ปัจจุบันเป็น Home Use ก็ควรที่จะใช้ของแท้ Windows ก็ควรใช้ของแท้ ซอฟต์แวร์อื่นก็ควรใช้ของแท้ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญ หลัง ๆ เองเนี่ย บางคนซื้อเครื่องนี้อาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัว อย่างเช่น ไปเป็นฟรีแลนซ์ ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ไปเป็น เค โอ แอล ถ้าคุณจะใช้งานงั้นคุณต้องใช้อย่างนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็มีปัญหา และโดยเฉพาะอย่างฝั่ง เอส เอ็ม บี หรืออย่างฝั่งของพวกผมเนี่ย ทุกอย่างครับมันต้องถูกต้องในทางด้านของเรื่องกฎหมายนะครับอ่าไม่ใช่ว่ามีคอมมาแล้วไปหาใช้ Windows เถื่อนนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ตอนนี้คุณซื้อ ASUS P ห้าร้อย SV ตัวนี้ได้ไปเลย Windows สิบเอ็ด แท้ มี Microsoft Office ให้ได้สามารถใช้งานกันด้วย และก็มีทางฝั่งของ เอ ไอ อย่าง Copilot ได้ แล้วก็ เอ ไอ ของทางฝั่ง ASUS เองเขาก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของการประชุมอะไรเงี้ย บันทึกการประชุมเอายัดไฟล์เข้ามา แล้วก็เขาจะ analyze ให้ ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียว เท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับ การตอบสนองถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลย สิ่งที่ผมอาจจะรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณซื้อรุ่นนี้มาจริงๆ แม้ว่าเป็นตัวเดสก์ท็อปแบบนี้นะ แนะนำหน่อยว่าอ่ะโอเค จอแบบนี้คุณก็สามารถเลือกซื้อได้ หรือแนะนำให้เป็นจอที่เป็นคุณภาพนะฮะดีๆหน่อยอย่างเช่นพวก โฟร์ เค หรืออะไรที่สูงกว่านั้นครับ ก็ไปเลือกมาใช้ได้ เพราะจะทำให้การใช้งานที่ค่อนข้างราบรื่น คือตอนแรกผมมาดูตรงนี้เอ้ยมันก็ดีในประมาณนึง แต่มันก็อาจจะยังไม่คม ผมก็เลยมาลองเช็คดูว่าเอ้ยแล้วการ์ดจอที่มันให้มาใน onboard ตรงนี้มันจะคมไหม สุดท้ายพอเราได้ลองเข้าไปดูในพวกแอปพลิเคชันเหล่านี้ หรือว่าใช้จอนอกแยกเข้ามาอะไรเงี้ย เออมันก็เห็นว่าเฮ้ยการ์ดจอตัวนี้ก็สามารถขับออกมาได้ นี่นาอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้ว่าตัวตัวเครื่องตัวนี้มันมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ Intel Core ไอ เจ็ด ที่ให้มานะครับ การ์ดจอ onboard ที่ให้มา แล้วก็หลาย ๆ อย่างของตัวนี้ที่ให้มากับ P ห้าร้อย SV ตัวนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นภาพรวมที่ผมพาทุกคนได้ดูแล้วว่าสำหรับ ASUS P ห้าร้อย SV Series ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เหมาะสำหรับใคร ผมก็คงต้องสรุปให้ได้เห็นกันว่าก็น่าจะเป็นสำหรับองค์กรแหละ ถ้าเป็นของผมเนี่ยมีพนักงาน สิบยี่สิบ คน หรือเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่จำเป็นจะต้องใช้ระบบ Windows นะครับ มีระบบเซิร์ฟเวอร์ มีระบบอะไรต่างๆ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับพวก Windows ที่มันจะต้องคุยกันอยู่นะฮะ สามารถใช้พวกนี้ได้ Killing Feature ของเขาก็คือการอัปเกรดนั่นแหละ อัปเกรดได้นะครับ เป็นเครื่องที่เล็กๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง อีกอย่างคือสะดวกสำหรับฝั่งของ เอส เอ็ม บี เลย ก็คือเรื่องของประกัน Next Business Day การ On-Site Service ที่เขามาซ่อมบริการให้ถึงที่นะครับ ราคาก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแบบฝั่งองค์กรนะ คุณก็ลองสามารถติดต่อทางฝั่ง ASUS ด้วยก็ได้นะครับ น่าจะได้ราคาที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กับซีรีส์ของ ASUS ExpertCenter นะครับ ก็ถือว่าได้เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราได้มาลองใช้งานให้ทุกคนได้ชมดู เหมือนทำให้ผมย้อนกลับไปอดีตอย่างที่บอกนั่นแหละ ตอนสมัยเป็น Customer Support อยู่นะครับ มีเรื่องราวก็มาบอกให้ฟังเป็นประมาณนี้ ถ้าใครยังมีคำถามอื่นเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับซีรีส์นี้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาข้อมูลแล้วก็มาตอบคำถามเหล่านั้นให้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือที่เว็บไซต์ของทาง ASUS เองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางแล้วก็แนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้า ผมต้องไมมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ